นะมาดูนี่ ที่ตั้งแต่ตรงไหนนะพี่นะ
หมดนี่เลย
อ๋อ
มีน้ำข้างๆข้างหลังมีน้ำไหลเข้ามาด้วยนะ
อ๋อที่
มีน้ำอยากได้น้ำก็เปิดเข้ามาเลย
อ๋อที่กี่ตารางวาเนี่ยพี่
5 ไร่
5 ไร่อ๋อ
5 ไร่ครึ่ง
5 ไร่ครึ่งขายเท่าไหร่พี่
6 ล้านครับ
6 ล้านอ๋อ
ต่อรองได้
ต่อรองได้นะโอเคมีสระน้ำให้ด้วย
มี3 บ่อ
3 บ่อเลยโอ้โห
บ่อตรงนู้นอีกบ่อหนึ่ง
แล้วมีป่าอยู่ไหมนะพี่
มีครับเพิ่งวิทย์ไปเมื่อกี้นี่ <laughs> เดือนที่แล้วได้ไป
มีด้วย อ๋อ อ๋อ
กิน2 กระชัง
อ๋อ ครับเดี๋ยวถ้ามีเพื่อนๆคนไหนสนใจที่เนาะ
ครับผม
อยู่ที่จังหวัดอะไรนะจังหวัดชัยภูมิ
ครับอยู่ในเขตเทศบาลบ้านเพชรครับ
อ๋ออยู่ในเขตเทศบาลบ้านเพชรนะ
น้ำถึง
อ๋อน้ำถึง
บ้านเลขที่มี
อ๋อมีบ้านเลขที่เรียบร้อย
โฉนดแดงครับผม
อ๋อ
คุดแดง
อืม
ได้เลย
ครับก็เดี๋ยวถ้ามีใครสนใจก็ติดต่อมาทางเบอร์พี่มีเบอร์ไหม
086-007-4043 ครับผม
โอเคนี่เลย
ครับ
ติดต่อเลยพี่มานะนะโอเคเดี๋ยวโทรมาหาพี่มานะได้เลย
มานะครับ ครับผม
บอกว่ามาจากคนชอบเที่ยวบายนบนะครับโอเค
ครับผม
โอเค ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ คอมเมนต์ด้านล่างได้เดี๋ยวผมจะแจ้งพี่นะอีกทีก็ได้ครับโอเคครับบ๊ายบาย ก็ไม่ใช่เป็นที่รกร้างนะที่เขาที่ปลูกผักปลูกอะไรไว้เรียบร้อย หัวหน้าอยู่นะถ้าเป็น คนที่อยู่ต่างจังหวัดแล้วแบบ อยู่คนในเมืองอยากจะไปอยู่ต่างจังหวัดเนาะ น่าอยู่พักผ่อน
ยาวถึงนู่น
หก
ถึงต้นไม้นู่น
เท่าไหร่นะกี่ไร่นะอีกทีดิ
5 ไร่ครึ่งครับ
5 ไร่ครึ่งโอ้ โอเค เนี่ยบรรยากาศรอบๆก็เป็นแบบนี้ จะมีทางผ่านเทศบาล
ทางผ่านเทศบาลด้วยครับ
โอเคให้ดู อ่ะโอเคบ๊ายบายแล้วจริงๆละบ๊ายบาย <laughs>